สวัสดีค่ะชาว Bliss วันนี้พี่มาทำ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อการเงินการงานที่คุณคิดน่ะ จะสำเร็จดังที่หวังไหมนะคะ โดยมีกองไพ่ทั้งหมด 3 กองนะคะ ดูจากภาพเลยกองแรกเป็นกองคำว่า place ที่แปลว่าขอพรนะคะ เลข 27 กองที่ 2 คือ passions คือเลข 37 กองที่ 3 คือ creation ก็คือ 26 นะคะ ลองเลือก ตามตัวเลขหรือตามความชอบของภาพก็ได้นะคะ ลองเลือกเลยว่าการงานการเงินของคุณจะสำเร็จดังที่สมหวังไหมนะจ๊ะ เอาล่ะ เรามาเริ่มกองที่ 1 กันเลย กองที่ 1 นะคะ ภาพที่พี่วาดเนี่ยคุณได้ไพ่ คำว่า place เนาะที่แปลว่าการขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาจักรวาล ที่คุณเคารพ นะคะ ในภาพเป็นดอกดาวเรือง สีส้มเนาะ ซึ่งมันเป็นดอกไม้แห่งการบูชาการขอพรอยู่แล้วใช่ปะ ส่วนสีส้มของดอกดาวเรืองก็คือสีส้มเนี่ยมันหมายถึงครูบาอาจารย์ ดาวพฤหัสการเรียนรู้ เนาะมันเป็นแบบสิ่งดีๆอะเนาะ การเรียนการสอนศาสนาประมาณนี้ส่วนสีม่วงเนี่ย ของพื้นหลังคือความลึกลับสงบ มันเหมือนคุณจะได้พลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลึกลับที่คุณมองไม่เห็น ถ้าคุณเชื่อและศรัทธาจริงๆนะ ส่วนหมายเลข27ก็คือ2บวก7ได้9ใช่ปะ9คือเรือนที่9ในโหราศาสตร์ไทยซึ่งหมายถึง ความสุขสมหวังความดีงาม เงินทอง เนอะอันเนี้ยเป็นไพ่ใบนี้ที่กำลังหมายถึงว่าถ้าคุณเคารพหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในใจเนี่ย มันจะดีต่อตัวคุณนะทีนี้มาดูไพ่ทาโร่กัน กำลังจะสื่อสารอะไรเรื่องการเงินการงานคุณเนอะ อันนี้พี่ดูภาพรวมนะคะ ดูไพ่ทาโร่ทั้งหมดแล้วเนี่ย มันดูดีนะ คือมันเหมือน คนกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจลงทุนลงแรงทำงานทำอะไรมาแล้วเนี่ย มันเริ่มได้ผลแล้ว เริ่มที่จะแบบ ได้ผลกลับมาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น รายได้จะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไหลเข้ากระเป๋าอย่างอุดมสมบูรณ์ ยิ่งคนที่ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเนี่ยท่านกำลังบันทานสิ่งที่คุณขอเห็นปะตรงกับไพ่เพลย์พี่เลย เส้นทางของคุณเนี่ย ใกล้ถึงจุดประสบความสำเร็จแล้ว เนาะแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่คุณจะต้องเจอ คืองานทุกอย่าง <laughs> มันต้องมีปัญหาอยู่แล้วปะเพราะทุกวันนี้เรายังเจอกับปัญหาทุกวันเลยมันเป็นเรื่องธรรมดาเนอะน้อง แต่ท่านน่ะจะพาให้คุณพบทางออกได้ พลังงานที่ลึกลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลหรือจิตวิญญาณในตัวคุณเนี่ย จะนำให้คุณพบทางแก้ปัญหาป้องกันปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้น คุณจะได้พบกับแนวทางในงานใหม่ๆเนี่ยที่คุณจะต่อยอดงานได้อีกนะ มันเหมือนคุณจะพัฒนาขยายงานออกไปได้มากขึ้นด้วย ธุรกิจการงานมีโอกาสขยายไปในต่างถิ่นต่างแดน หรือได้เดินทางไปทำธุรกิจในต่างแดนติดต่อเจรจางานใหม่ได้ผลดี และได้พบกัลยาณมิตรด้วย เหมือนได้พบ partner ยิ่งเกื้อหนุนไงทำให้งานเนี่ยมีโอกาสพัฒนาได้อย่างรวดเร็วด้วยนะ เหมือนมันจะยิ่งเจริญเติบโตได้มากเลยอะ และคุณเองจะบริหารจัดการ งานธุรกิจของคุณน่ะทั้งงานเดิมงานใหม่ได้อย่างสมบูรณ์ด้วยสมดุลน่ะ ได้ balance น่ะนะ แต่ไพ่สรุปไพ่ทาโร่คุณได้10ไม้เท้าเนอะซึ่งหมายถึงว่าคุณต้องทำงานหนัก คุณต้องเหนื่อยคุณต้องแบบลงแรงลงทุนน่ะ แต่ขอให้คุณอดทนเนาะงานมากเงินมากตามมาจริงปะ สู้อดทนตามต่อไปอย่างเต็มกำลังมันเป็นช่วงโอกาสที่ดีแล้วพี่มองว่าต้องลงทุนลงแรงเต็มที่เลยกองนี้ นะ ทีนี้มาดูไพ่คำแนะนำไพ่บอกว่า พยายามรู้ลึกรู้จริงในทุกเรื่อง หมายถึงว่าเนี่ยธุรกิจคุณจะต่อยอดใช่ปะคุณต้องรู้ลึกรู้จริงนะไม่ใช่ว่ารู้ลึกรู้ไม่จริงแล้วแบบไปทำอะไรใหม่ๆงานใหม่ๆมันอาจจะไม่สมหวังไม่ประสบความสำเร็จดังนั้นถึงปะมันถึงต้องลงด้วย10ไม้ เนอะ แล้วให้เห็นอกเห็นใจผู้อื่นหมายถึงว่า ยอมบ้าง ยอมรับฟัง เข้าอกเข้าใจคนอื่นเพราะว่าคุณต้องติดต่องานเยอะเนาะดังนั้นหัดเป็นคนแบบว่า เห็นใจเขาเห็นใจเราอะทุกอย่างประนีประนอมให้มากที่สุด แล้วก็ใช้เซนส์สติปัญญาภายใน จิตวิญญาณของตัวคุณ หรือพยายามนั่งสมาธิ จิตวิญญาณของคุณเนี่ยจะสื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ และท่านจะช่วยคุณได้นะ และไพ่ยังบอกอีกว่าทุกอย่างมันต้องพบปัญหาวุ่นวายขัดแย้งใช่ปะ <laughs> จงพิจารณาเรื่องที่กำลังเจอ คือพยายามเรื่องไหนที่เจอปัญหาเนี่ยคิดให้มาก คิดให้บวก คิดว่าทุกเรื่องที่เราเจอมันมีทั้งเรื่องดีถูกปะ มันมีเรื่องดีทุกอย่างและมันไม่บังเอิญ และค่อยๆพิจารณาแก้ไขทบทวนไป ดังนั้นก็คือเตือนสติอย่างหนึ่งว่ารู้ให้ลึกรู้ให้จริง แล้ว ทุกอย่างมันมีปัญหาเนี่ย มีสติเห็นปะต้องมีสติมีสมาธิที่บอกอะต้องฝึกให้เยอะ ใจเย็น รับฟังคนอื่นให้มากๆนะ มันจะดีต่อน้องกลุ่มที่หนึ่ง ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณได้คือพระแม่นางกวัก โอ้โห อันนี้เป็นเทพแห่งโชคลาภ ค้าขายร่ำรวยเงินทองเนาะ โดดเด่นในเรื่องการเงินการงานเป็นอย่างมาก อันนี้คุณเงินทองไหลมาเทมาเลย จากน้ำพักน้ำแรงที่คุณลงไป ตรงกับไพ่ทาโร่ ช่วงเวลาโกยเงินโกยทอง ดังนั้นเนี่ยไปไหว้ พระแม่นางกวักหรือบูชาพระแม่นางกวักก็ดีนะ ตรงเนี้ย แต่ว่าระวังเพื่อนรอบตัวหน่อยนะ ไพ่ศาสนาพี่เนาะ กำลังพูดว่าให้ระวังเพื่อนรอบตัว ก็เห็นไหม ถ้าคุณจิตใจดี นะ คือมันต้องมีมารมีอะไรอย่างเงี้ย คือต้องพยายาม ละเอียดถี่ถ้วนกับทุกเรื่องในเรื่องการงานการเงิน การเงินการงานเนาะ เข้าใจใช่ปะ แล้วก็พัฒนาจิตใจไปในทางที่บวก นะคะ แล้วก็ใช้หลักอิทธิบาท4ในการทำงาน อันนี้เป็นหลักของการทำงานเลยนะ อิทธิบาท4นะจ๊ะ ดังนั้นเนี่ยกองที่1เนี่ยปังมากการเงินการงานนะ แต่อย่าลืมเป็นคนดีและปฏิบัติตามพระพุทธศาสนากันด้วยนะจ๊ะ จะได้เจริญเฮงๆนะ ต่อมามาดูกองที่2 กองที่2ได้ไพ่ Passion เลข37เนอะ Passion ก็คือความต้องการ มันเป็นความเขาเรียกอะไร Passion มันก็คือความต้องการพื้นเหมือนทุกคนมีความต้องการนะถูกปะ ในภาพเป็นสื่อถึงผีเสื้อ ที่กำลังจะกินอาหารนะดูดน้ำหวานของดอกไม้ใช่ปะ ผีเสื้อเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงถูกปะจากหนอนฉันกลายเป็นผีเสื้อที่สวย คือคุณได้เปลี่ยนมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เนาะ แล้วการต้องการอาหารมันเป็นพื้นฐานของอะไร ของสิ่งมีชีวิตทั่วไป ดังนั้นก็เหมือนคุณที่คุณกำลังต้องการอะไร การเงินการงานที่ดีถูกปะ ทีนี้หมายเลข37ก็คือ3บวก7ได้10ใช่ปะ10หรือเลข1ถูกไหม หมายถึงเรือนที่1ของโหราศาสตร์ไทย ก็หมายถึงตัวตน การประพฤติปฏิบัติของตัวเรานั่นเอง เรือนที่1เนาะ ดังนั้นดูแล้วเนี่ยมันพูดถึงเรื่องของอะไร ความต้องการของตัวเราเองขั้นพื้นฐาน ก็คือพฤติกรรม ตัวเราเองนี่แหละ เนาะ ต่อมาไพ่ทาโร่กำลังจะพูดอะไร ไพ่ทาโร่บอกว่าตอนเนี้ย โดยส่วนใหญ่คนกลุ่มนี้มีมรสุมชีวิตอยู่ มันยังหาทางออกไม่ได้ ยังติดขัดการเงินการงานไม่ดี เนาะ ยังไม่ราบรื่นน่ะ ยังมีปัญหา และคุณเองเนี่ยต้องอดทนมาก ตอนนี้กำลังไพ่มาเตือนว่า คุณต้องอดทน หัดบริจาคให้ทานนะ พี่กำลังมองว่านะ หัดเสียสละบ้าง มันเหมือนแบบ เหมือนบุญคุณไม่มีอะตอนเนี้ย เหมือนหมดบุญและมัน ดังนั้นเนี่ย ก็เลยอยากให้คุณต่อบุญนะ ตรงเนี้ย ไปทำบุญบริจาคเนาะ ช่วยเหลือผู้อื่นนะ อาจจะไม่ต้องใช้เงินก็ได้ แค่ช่วยแรงกายแรงใจ แรงกายก็คือช่วยงาน ช่วยเหลืออะไรที่เราช่วยได้ เจอคนข้ามถนนก็ช่วยเขา ช่วยเขาถือของอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นบุญกุศลแล้วนะ แรงใจก็คือเนี่ย หัดอะไรให้กำลังใจคนอื่น พูดจาดีๆ ปลอบใจอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเลย การให้อภัยก็ได้ เนี่ยกำลังบอกว่าที่มันติดขัดเนี่ย เพราะว่าบุญกุศลคุณหมดเนาะ แล้วคุณน่ะ พอทำบุญแล้วก็ไปอุทิศส่วนกุศล ให้เจ้ากรรมนายเวรนะ ก็คือไป อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ก็คือเขาเรียกว่ากรวดน้ำให้พระแม่ธรณีอ่ะนะ อย่างต่อเนื่อง เนี่ย บุญกุศลจะส่งให้คุณมีสติปัญญา มีไหวพริบในการสร้างงานใหม่ๆ ได้แรงบันดาลใจพัฒนางานไปในทิศทางที่ดีขึ้น อันนี้พี่ว่าคุณจะเริ่มประสบความสำเร็จ และถ้ายิ่งฝึกจิตสมาธิ พัฒนาด้านจิตอ่ะ ยิ่งดีขึ้น ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเลย ดีมากเลยด้วย ซึ่งตรงกับไพ่ passion เลย เห็นปะ ชีวิตต้องเปลี่ยน ตัวตนคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการ ดังนั้นจงเปลี่ยนให้มันดีกว่านี้นะคะ แล้วก็ไพ่สรุปของคุณนะ คุณได้3ถ้วยเห็นไหม เนี่ยถ้าเปลี่ยนนะชีวิตจะประสบความสำเร็จ เฉลิมฉลองได้เงินได้ทองเนาะการงานดีขึ้นเลยแหละ ดังนั้นเนี่ยมันเหมือนไพ่มาเตือนว่าคุณต่อบุญ เปลี่ยนแปลงชีวิต ทำบุญเพิ่มทำกุศลเพิ่มทำอะไรที่ไม่ดีไม่ทำประมาณเนี้ย ไพ่แนะนำก็บอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเนี่ยกำลังให้พลังงานคุณนะ คอยช่วยคุณนะ แต่คุณต้องทำดีก่อนท่านถึงช่วยได้ลูก คือบางคนไม่เข้าใจนะขอพรไปอย่างเดียวเนี่ย หรือทำบุญหรือร้องขอหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ตัวเองไม่ได้ทำความดีไม่ได้ทำบุญกุศลนะ มันสื่อกับท่านไม่ได้นะจิตใจคุณไม่ดีนะ ท่านไม่รู้จะช่วยจะสื่อยังไงได้ เพราะพลังงานดีจะเจอกับพลังงานดีเท่านั้น <coughs> ตรงนั้น <coughs> ตรงนี้ก็เลยฝากน้องๆไว้ด้วยบางคนงงว่าเอ๊ะทำไมฉันสื่อไม่ได้ ฉันทำไมขอพรแล้วไม่ได้เลยประมาณเนี้ยทำตัวดี สร้างบุญสร้างกุศลด้วยค่ะ มันถึงจะสื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านถึงจะประทานจักรวาล นะคะอยากช่วยอยากให้นะแต่คุณต้องทำดี ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณได้พระพิฆเนศอ่ะโอ้สุดยอดเป็นเทพแห่งความสำเร็จสุขสมหวังร่ำรวยถูกป่ะ เนี่ยไพ่กำลังจะบอกคุณว่าเห็นไหม จะแบบว่าคุณจะได้พบงานใหม่ๆคุณจะได้อะไรดีๆแล้วอะ เนาะมันจะอนาคตที่ดีกำลังรออยู่อะคุณจะประสบความสำเร็จ ดังนั้นนะ เปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นหัดบริจาคหัดช่วยเหลือคนอื่นนะคะ และไพ่ศาสนาพี่บอกว่า รักษาศีล จริงๆอันนี้ในพี่พูดถึงรักษาศีลทางกายเนาะ4ข้อเองก็คืออะไรไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ดื่มสุราไม่ประพฤติผิดในกามนะคะไม่ลักทรัพย์ แต่จริงๆถ้าคุณถือศีล 5ศีล11ได้ยิ่งดี และก็ปฏิบัติตามพรหมวิหาร4ยิ่งดีมาก เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะคะถ้ายิ่งปฏิบัติคุณจะยิ่งดี ดังนั้นเนี่ยชาวกองที่2เนี่ยควรปฏิบัติตนให้เป็นคนดี คุณจะร่ำรวยได้เลยจ้า ต่อมาเนาะมาดูชาวกองที่3กัน กองที่3เนี่ยคุณได้ไพ่ Creation หรือเลข26ซึ่งหมายถึงความคิด ความคิดสร้างสรรค์จินตนาการอะไรประมาณเนี้ยเนาะ ในภาพคือนกสีแดงชมพูเนาะประมาณ ทำหน้าแบบว่ากำลังคิดอะ <laughs> พิจารณา ทีนี้ในภาพมันคือสื่อสีแดงของต้นไม้กับนกเนี่ยหมายถึงพลังงานแห่งความคิดจินตนาการ ในเรื่องความรักอารมณ์ การใจร้อนรุนแรงเนาะสีแดงอะเนาะ แต่สีฟ้าของท้องฟ้าคือ มันหมายเห็นปะท้องฟ้าสีฟ้าสวยเลยคือมันหมายถึงความเย็นสงบ ยิ่งใหญ่ มันกำลังเหมือนในจิตใจคุณกำลังขัดแย้งอะในความคิดนะภาพเนี้ยมันกำลังบอกว่าความคิดมีแต่ว่าบางทีมัน ไปในทางไม่ดีอะสีแดงมันจะออกสื่อเป็นเรื่อง ใจร้อนรุนแรงซึ่งมันจะเป็นเรื่องไม่ดีเนาะ กำลังบอกว่าสีฟ้ามันมีดีอยู่นะ พยายามต้องปรับตัวเองอะ นะ ปรับตัวเองให้สมดุล ความคิดสร้างสรรค์ที่ดีเท่านั้นที่จะเกิดผลดีนะ น้องๆเนาะมาดูไพ่ทาโร่กัน อ๋อ แล้ว2บวก6อ่ะ มันคือได้8เลข8ในโหราศาสตร์ไทยนะคะคือเรือนที่8เนี่ยมันหมายถึงการสิ้นสุดอะไรสักอย่างหนึ่ง มันเหมือนเรื่องอะไรที่ไม่ดีมันเหมือนจะมีเรื่องอะไรที่จะต้องจบ สิ้นสุด นะคะ เพราะว่ามันเปรียบเหมือน ไม่อยากพูดมันไม่ดีนะมันเอาเป็นเรื่องลึกลับดีกว่า เป็นเรื่องอะไรที่แบบความตายเกิดใหม่อะไรประมาณเนี้ยมันเหมือนว่ามีอะไรต้องจบหรือสิ้นสุดอะเรือนที่8อะเนาะ อ่ะมาดูไพ่ทาโร่กัน ไพ่ทาโร่เนี่ยกำลังบอกว่าจริงๆอ่ะคุณเป็นคนที่แบบ อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะมีหน้าที่การงานการเงินที่ดี สุขสมหวัง อันเนี้ย แต่ ในไพ่มันยังบอกว่ามันมีกิเลสอยู่อ่ะมันยังมีด้านมืด มีเวรกรรมก็ได้นะอันนี้มันหลายๆคนเนาะ มีกิเลสมีความมัวเมา เหมือนแบบเคยทำอะไรไม่ดีหรือไม่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นไม่มีน้ำใจไม่แบ่งปัน ไม่บริจาคอะไรอย่างเงี้ยคือ เป็นคนที่มีด้านมืดมีกิเลสอะเนาะ แล้วก็มีเรื่องเวรกรรมด้วย หรือบางคนก็ คิดนอกใจแฟนสามีภรรยาหรือไปเป็นมือที่สามของคนอื่น อันนี้บอกเลยว่าถ้าคุณทำอะไรไม่ดีเนี่ยได้กรรมผลกรรมอย่างหนักเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะ ลงโทษเลยนะ ท่านมาเตือนนะเนี่ย ถ้าคุณเลิกหรือตัด สิ่งไม่ดีเหล่านั้นลงได้ มาปฏิบัติตัวทำดีซะเห็นปะตรงกับไพ่ Creation เลยกำลังบอกว่าคุณมีความอะไร ยังมีกิเลสเนาะมันมีสีแดงเยอะแต่สีฟ้าคุณก็มีดังนั้นถ้าคุณดึงตัวเองกลับมาได้ เนี่ยมาทำความดีอ่ะสร้างความดีเติมพลังบุญ พลังงานความดีในชีวิตให้เยอะอ่ะเนาะ ถ้าคุณเปลี่ยนได้นะเป็นคนดีได้เนี่ยคุณจะสุขสมหวังนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย คอยช่วยเหลืออบอุ้มคุณเสมอเลย <coughs> จริงๆเพราะว่าไพ่จริงๆส่วนใหญ่มันคือคุณเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วเนี่ยแต่ถ้าคุณทำไม่ดีปุ๊บมันได้ผลเลยนะ แต่คนกลุ่มนี้ถ้าบางคนที่ดีอยู่แล้วคุณก็จะยิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะยิ่งช่วยคุณอันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อจะมีคน มีสองประเภทอะเนาะ แล้วไพ่ใบสุดท้ายของคุณได้ Queen of Pentacles มันดีอยู่แล้วถูกปะมันเป็นไพ่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยสุขสมหวังการเงินการงานน่ะเห็นปะ ดังนั้นเนี่ยเปลี่ยนเถอะจ้า เนาะ ทีนี้ไพ่แนะนำเนี่ยโอ้โหไพ่ All the Glitter อะไรก็ตามมันดูเหมือนเป็นอะไรอะ มายาน่ะ glitter ถูกปะ ลวงหลอกปิดบัง เป็นกิเลสอะ เนี่ยไพ่ก็มาเตือนว่าคุณต้องรู้ว่าอะไรดีไม่ดีนะ จงเลือกปฏิบัติแต่สิ่งดีอันนี้เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเตือนเลย แล้ว Milk and Honey เห็นปะ ถ้าคุณทำดีความสุขสมบูรณ์ร่ำรวยสมหวังเนี่ยมันอยู่กับคุณอยู่แล้วดังนั้นที่บอกไงกองเนี้ยถ้าเป็นคนดีได้ดีอยู่แล้วค่ะ ดีต่อไป แต่ถ้า กำลังจะทำเรื่องไม่ดีเนี่ยจงรู้ไว้เลยว่าจะได้รับผลนะ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณได้คือกามเทพ โอ้โห แสดงว่ากองเนี้ยมันจะเป็นเรื่องคุณไปแบบ เรื่องความรักแน่เลย กำลังบอกว่าถ้าใครกำลังไป ตกหลุมรักใครแบบมัวเมาไม่สนใจสิ่งรอบข้างคือนี่ไงคือฉันรักคนนี้แต่ คุณรู้อยู่แล้วเขามีครอบครัวอะไรประมาณเนี้ย กำลังบอกว่าถ้ารักแบบไม่มีสติจงเลิก ไพ่กามเทพสื่อเรื่องนี้เลย อะไรที่ไม่ดีกับตัวคุณนะจงอย่าทำ มันทำให้เกิดบาปนะ คุณมีความสุขแค่ ช่วงนี้ แต่ต่อไปนะบาปกรรมหนักสาหัสเลย อันนี้เตือนอย่าจากใจเลยนะ อย่าทำนะคะ ถ้าใครที่คิดเรื่องนี้อยู่นะ เนี่ยไพ่ศาสนาก็มาบอกเลยกฎแห่งกรรมมีจริงนะ มีจริงๆ แล้วก็เนี่ย จงให้อภัยต่อทุกคนทุกเรื่องนะสำหรับบางคนถ้าคุณดีอยู่แล้ว แล้วใครมาทำให้คุณไม่ดีเนี่ย จงให้อภัยไป หรือคนที่กำลังจะทำอะไรไม่ดีก็แล้วแต่ คุณก็ให้อภัยเรื่องเก่าได้เหมือนกัน ให้อภัยกับทุกอย่างที่เจอนะ กองนี้ จงลงมือทำกันนะ จงละความชั่ว ปฏิบัติแต่ความดีนะจ๊ะ แล้วกองที่3จะร่ำรวยสมหวังการเงินการงานจ้า ขอบคุณน้องๆที่รับฟังมาจนจบนะจ๊ะ ฝากช่วยแชร์และฝากกดติดตามด้วยจ้า ขอบพระคุณมากค่ะ